เรียบร้อย เรียบร้อย นายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนาย เรียบร้อย ตัวเริ่มเลยเฮีย เรียบร้อยงั้นเราก็ต้องโรย action ให้ช้ากว่านี้หน่อยนึง แสดงว่าเขาสนใจอยู่ ไม้นี้ก็มีโอกาสโดน บางทีช้าไปมันก็ไม่กินนะตรงนี้เลยครับกระตุก เรียบร้อย เรียบร้อย สามตัวเรียบร้อยจุกจุก ตึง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  สวัสดีครับ ตกปลา วันนี้เราจะโผล่ไปที่ใดกันดีล่ะครับไร้จุดหมายปลายทางไม่รู้จะไปสถิตตกปลาที่ไหนดี อยากไปบ่อปลาสามสิบโลมากครับแต่ว่ามันกัดเบ็ดยากมากเฮ้ยไม่รู้จะเอาไงกับมันดีหรือจะลองไปดีไหมไปดูหน่อยก็ได้นะไม่เสียหายบอกเลยนะครับว่าหมายนี้มีโอกาสแห้วสูงมากเคี่ยวมากเลยดีกว่า เคี่ยวแบบทั้งเคี่ยวทั้งฉลาดเพราะมันโดน ทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอมโดนมาสารพัดฟาร์มนี้นี่ผมมาประมาณห้าครั้งแล้วนะครับผมห้าครั้งที่กลับไปก็แห้วครับ แห้วเลยอะโคตรแห้วเลยดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปขอเขาตกกัน ต้องขออนุญาตผู้จัดการฟาร์มก่อนนะครับถึงจะทำการเวียงเบ็ดหรือตกเบ็ดได้ เราคงจะต้องเดินเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมเพราะระบบฟาร์มค่อนข้างจะ sensitive มากกับพวกไวรัส สวัสดีครับพี่ มาแก้มือครับพี่ สามสิบโลต้องโดนผมอยู่กับใครครับพี่โอ้พี่นิดสวัสดีครับขอมาแก้มือครับพี่ เป็นไงบ้างไปเรียนมาสนุกไหม
สวัสดีค่ะคุณน้าก่อน
สวัสดีค่ะอ้าวทำไมจะร้องไห้เฉย <laughs> โอเคพี่ขออนุญาตนะครับ โอเคครับ ไปครับ เราต้องเดินกันเข้าไป เพิ่งจะเอาน้ำเข้าระบบกันนะครับน่าจะทำการปล่อยกุ้งกันเร็วๆนี้ <laughs> เห็นไหมครับหมาชอบกินกุ้ง <laughs> เป็นกุ้งดูดเลนตรงนั้นเป็นบ่อบ่อดูดเลนนะครับก็คือเขาจะดูดของเสียมันรวมมันตรงอยู่จุดนี้ของเสียที่ว่าก็จะมีทั้งกุ้งตายทั้งคราบกุ้งทั้งขี้กุ้งเศษตะกอนเศษตะกันอะไรต่างๆก็จะมารวมกันอยู่ตรงจุดกลางแล้วก็ดูดจากหลุมกลางออกมาสู่บ่อเกลอะบ่อทิ้งเลน ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยง ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำดีบ่อทรีตนะครับผมซึ่งจะสูบน้ำมาเติมให้กับบ่อเลี้ยงกุ้งนี้นะครับผมเพื่อ support การเลี้ยงส่วนบ่อที่ผมจะไปตกนี่จะเป็นบ่อพักน้ำครับเป็นพักน้ำใหญ่ซึ่งเป็นด่านแรกของการที่จะดำน้ำภายนอกเข้าสู่ระบบฟาร์มกุ้งอ้าวมาแก้มือสวัสดีครับผมโอ้ เขาแมคโครมาทำที่ใหม่นะครับเราสามารถเดินตรงนู้นได้แล้วนะครับโอ้วันนี้ถือว่าดีเดย์นะครับเข้ามาถูกวันนี่สภาพหมาย ยอดไปเลยมาเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดู อันดับแรกขอเปิดเป็นบ่อนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าบ่อนี้นี่ค่อนข้างจะ เชี่ยวมาก เนี่ยแหละครับบ่อปลาสามสิบโลผมเห็นมากระตาเลย ต้องประเดิมเป็นปลายางก่อนเลยนะครับผม เล่นเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม วันนี้เตรียมเวทสิบยี่สิบซาโบทะมานะ ต่อให้โดนปลาใหญ่ก็ยังครอบคลุมอยู่นะครับนั่นนะครับเห็น เห็นไหมครับ เหมือนมันเป็นคราบฟุ้งของเศรษฐกรขึ้นตรงนี้เห็นไหมแน่ฉลาดถึงขั้นมาแอบดูนะตรงนั้นมีวงน้ำอยู่นะการม้วนตัวของปลาจะเกิดเป็นวงอย่างนั้นว่าเราเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมใจเย็นๆค่อยๆไม้แรกสำคัญเสมอ ไป เสียวมากเลยนะครับจำได้ว่ากอขยะตรงนั้นค่อนข้างเยอะเลยแหละ แต่เราก็ยังจะลองเสี่ยงดู ผมเล่นเปิดเบ็ดเลยนะครับผมกันพลาด เงียบอยู่นะครับผม เรียบร้อยอื้อหือ เรียบร้อย เรียบร้อยอื้อหือ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห โอ้ย บอกแล้วมันต้องโดน มาห้าครั้งเพิ่งจะได้รอบนี้แหละครับ <laughs> ยังไม่ใช่ตัวที่ตามหานะครับ แต่แรงก็เยอะอยู่พอสมควร มา อือหือ อือ อย่าไปเข้าตรงนั้นสิ โอเคเดี๋ยวต้องหาทางขึ้นหน่อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเล่นให้เขาหมดแรงก่อน ตัวนี้นี่น่าจะมี เจ็ดแปด โลอยู่นะ อุ๊ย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 เสียจังหวะคัน เดี๋ยวหาที่ขึ้น สูงหมดเลย อ่ะขึ้นแหมะตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวผมไปแหมะตรงนี้ เอามานี่มาพวก เอามา โอเค เยี่ยมยอดไปเลยอ่ะ <laughs> อู้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆอือมา แหมะตรงนี้ พัดหลังพัดหลัง <laughs> โอ้โอ้พัดหลังอีกแล้วโอ้โหกินเต็มปากเลย มา ทางนี้มาทางนี้ เออแหมะตรงนี้เออโอเคตรงตำแหน่งไปดีเลยนะพวก <laughs> สำเร็จแล้วเว้ย <laughs> น้ำถึงอะไรถึงมันก็กิน โอเค โอ้โห <laughs> โอ้ fucker มามาดูกันว่าตัวนี้กี่โลกระพงไซนี้ <laughs> ตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง แอล บี นะครับผม สำเร็จจนได้ ห้าวันที่มาก่อนนี้คือมาห้ารอบก็ไม่ได้ห้ารอบเลยนะครับ มารอบนี้โอ้โหตรงจังหวะได้ตัวพอดีนะครับปลากระพงเป็นปลาที่ความระแวงค่อนข้างจะสูงมากดังนั้นถ้าเขาเกิดกลัวอะไรขึ้นมา <laughs> พลาดอะไรขึ้นมาก็ตกใจเขาก็โดดหนีเลยนะครับผมเขาไม่เอาเหยื่อนั้นเลยขี้กลัวมากนะปลากระพง ไปเจอตัวถัดไปว่าจะเจอไซส์บอสไหม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูแต้มถัดไปกันนะครับผมว่าจะโดน ไซส์อะไรกันอีก วันนี้เป็นภารกิจจับตายนะครับผมภารกิจจับตายดังนั้นเราต้องพลาดไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายช็อคใหม่ก่อนนะครับผม ถ้าไม่มั่นใจก็ผูกใหม่เถอะครับอย่าไปเสี่ยงกับมันนี่นะครับเวลาผูกผมจะให้ปลายมันออกมาหน่อยนะแล้วก็ทำการตัดมัน ผมไม่ตัดจนสุดโคนนะครับเพราะเผื่อมันลูดครับพอมันลูดมันก็ยังมีปมที่เหลือคอย support อยู่ไปลุยต่อครับ แต้มต่อไปเดี๋ยวลองดูข้างใต้นั้นหน่อยดิ ใต้เนี้ยใต้เนี้ย โอ้ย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 เกี่ยว โอเค สังเกตนะครับจังหวะ jerk jerk แบบถี่ๆประมาณ สามสี่ ครั้งเนี่ยโอ้โหได้ผลมากเลยตอนใกล้ๆตลิ่งเนี่ยนะครับสำหรับพวกปลายางอะไรแบบนี้นะผมสังเกตมาหลายรอบแล้วแล้วผมก็ใช้วิธีนี้มาค่อนข้างจะหลายครั้งเลย เสร็จ ไม่เป็นไร นั่นนะมีตัวอยู่น้ำเปล่านะ เงี้ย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  โอเค เกือบเกี่ยวอีกแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆไม่น่าจะอยู่ตรงนี้นะ กัดกัดกัด กัดหลุดเลยกัดหลุดเลย กัดห่างนะครับ พวกเอาใหม่ เอาใหม่พวก นายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนาย กระตุกกระตุก เรียบร้อย ตัวเริ่มเลยเฮีย เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวเริ่มเลยเฮีย โคตรใหญ่เลย อันนี้ใหญ่จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรดี อ๋อไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวสิทำไมมันแน่นอย่างวะ โอเค โอ้โห ขึ้นตำแหน่งเดิมเลยพวก อื้อหือ โอ้โห มาพวกมานี่มา มานี่มามานี่ ไม่เจอบอสสักทีนะครับผม เจอแต่ลูกบอสนะครับ ตัวนี้น่าจะเท่ากับตัวเมื่อกี้เลยครับผม รอให้เขาหมดแรงจริงๆก่อนนะครับ อ่าเข้ากลางปากเต็มปากไม่ต้องกลัวหลุด เข้าตำแหน่งพอดีเลย มาอยู่ตรงนี้กระโดดขึ้น โอเค กระโดดผิด <laughs> เอาไหมเอาไหมกระโดดแม่นๆหน่อยกระโดดแม่นๆเอาไหมกระโดด เอากระโดด เอา เอาโอเค ได้นะกดเบรกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลำบากลำบนเหลือเกินชีวิต โอเค โอ้ตัวเท่าเมื่อกี้เลยโอ้โหโอ้โห สองตัวแล้วนะครับ แต้มที่สองมาแล้ว พอๆกับเมื่อกี้ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมแต้มที่สองโผล่มาแบบใกล้ๆกันเลยในเวลาใกล้ๆกันเลย เออ <laughs> เป็นไงบ้างใช้ได้ปะ โอ้ตัวนี้โอ้โหพอๆกับเมื่อกี้เลยอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้สิบสองป่ะอันนี้สิบสามสิบสามปอนด์ <laughs> นะไป เอาอีกสักแต้มไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาไม่มีนาฬิกาดูอะไรวะตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวอีกสักแต้มหนึ่งก็น่าจะดีไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับไม่ได้ก็กลับบ้านแค่นั้น <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีแต้มถัดไปป่ะนะไปไปดูกัน ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับผมสำหรับ Shock Leader วันนี้ โอเคนะครับต่อกัน เราคงจะยังเล่นตัวเดิมดูก่อนนะครับผม อย่าพยายามรีบเปลี่ยนเหยื่อเดี๋ยวคราวนี้มันเห็นทุกเหยื่อแล้วคราวนี้หมดมุกแล้วแค่เหยื่อสองเหยื่อให้มันจนไม่กินแล้วค่อยเปลี่ยน น่าจะ work ที่สุด ลุยกันเลย ห้ามลืมเซตเบรกเด็ดขาดนะครับผม เบรกนี่เป็นตัวสำคัญเลย วุดมาหลายรอบก็เพราะไม่ได้เซตเบรกเนี่ย โอเค เรียบร้อย มา สามสิบโล ขอสักหน่อยอยากรู้พลัง ยางนะ เรียบร้อย โอ้ยหลุด พลาดนะครับหลุด โอ้ fucker เบ็ดเข้าไม่เต็มเงี้ยงนะโอ้เสียดายเสียดาย สักทีดิ น่าจะมีมากกว่าหนึ่งตัว อืมอืมหลุด ไม่ใช่หลุด ติด โอ้ เกี่ยวเชือกกันนก เหยื่อเบี้ยวเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกัดกัดกัด กัดหาง นี่คือเริ่มแบบเริ่มสงสัยเริ่มระแวงแล้วนะครับ เขาเลยกัดหาง นั้นเราก็ต้องโรย action ให้ช้ากว่านี้หน่อยหนึ่ง แสดงว่าเขาสนใจอยู่ ไม้นี้ก็มีโอกาสโดน เดี๋ยวเราโรย action ให้มันช้าๆ บางทีช้าไปมันก็ไม่กินนะ จังหวะเนี้ย ตรงนี้เลยครับ กระตุก เรียบร้อย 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 ได้อีกแล้ว <laughs> บอกแล้วจังหวะนี้มันต้องได้มันต้องโดนน้อง ขึ้นมาหน่อยลูกโชว์ตัวหน่อยลูก แรงเยอะ โอ้โหไปไกลเลยคราวนี้ เฮ้ยเราให้ไปไกลแม่ไม่ได้เราต้องโชว์ full drag ของระบบระดับสาย วาย จี เค มาเลยพวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมมา มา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 เอาไปอีกแล้ว น่าจะใหญ่กว่าทุกตัวที่ตกขึ้นมานะ ใหญ่เลยแหละ โอ้ใหญ่ใหญ่ โคตรใหญ่เลย สิบโลได้มั้งนะ โอ้ยเมื่อยเมื่อย หมดแรงอะพวก หมดแรง ไม่หมด ไม่หมดเอาต่อเอาต่อ มานี่ มานี่อย่าไปตรงนั้น <laughs> อย่าไปตรงนั้นเดี๋ยวก่อน โอ้โห อะ ตรงนี้กระโดดขึ้นมาตรงนี้ กระโดดขึ้นมา เอาแล้ว อือหือ ตัวนี้มันเอาเรื่องเว้ย เออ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  เออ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  พี อี สองจุดห้า นะครับ Full Deck ห้าสิบ แอล บี กันเลยทีเดียวนะครับผม พี อี สองและห้าสิบ แอล บี อุ๊ย เกี่ยวข้างปากด้วยอันตรายอันตราย มาอันตรายอันตราย ได้อยู่ไหมเออเต็มปากอยู่ โอเค เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ โอเค เออ โอเค กระโดดขึ้นมาอีกนิดได้ไหมพวก ไม่ได้ด้วย อ่ะ ไถ่เหมือนเดิมกู เดี๋ยวเดี๋ยวติดต้นไม้ อืมโอเคระดับนี้ ห้ามใช้มือจับช็อคแล้วดึงนะครับผมเพราะมันไม่มีเบรก โอกาสขาดสูงมากนะมาเดี๋ยวผมจะต้องทำการก้มลงดินอีกแล้วกู โอ้ย สำเร็จ โอ้โหยักยักอีกแล้วนะครับท่าน ตัวเย็นพวกโอ้ตัวนี้ ยังไม่ใช่บอสอีกตามเคยครับตัวบอสมันสามสิบโลมาสามตัว โอเคเรียบร้อยไปแล้วตัวนี้อยู่ที่กี่โลมาดูกันว่า สิบสามปอนด์เท่าตัวเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ไง โอเคเดี๋ยวเราอุปกรณ์ทำการส่งมอบปลากระพงกันนะครับ เจซูตินเดมีใครอยู่บ้างช่วยหน่อยอ่ะ ช่วยยกไปตรงบ้านบ้าน เออใช่ปะ เดี๋ยวในหัวอ่ะเรายกอันนี้เดี๋ยวในหัวยกตัวนี้ อ่ะปะ
เวทิวได้สัก
<laughs> แม่งโคตรหนักเลย โอเคปะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออไม่ได้มาห้าห้ามาตั้งสี่ห้ารอบจำได้ว่าแรกๆอ่ะไม่ได้สักตัวเลย
อันนี้น้ำน้ำกับซู
น้ำมันเข้ามาพอน้ำมันมีออกซิเจนก็มีพอมีออกซิเจนปลาก็กิน ไปนู้นเลยตรงเจ็ตสกีเลย อยู่ไหมพี่ ไม่อยู่อ่ะ พี่ สามตัว โอ้ย โอ้ย ภายในเวลาเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงอะถึงไหมชั่วโมงหนึ่ง มันไอ้นี่ด้วยน้ำมันเข้ามาใหม่ไง
ใช่ใช่
เออพอน้ำใหม่แล้วคันนี้กินดีเลย
ดูดน้ำเนี่ยก็ตกได้อยู่แต่ตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหมอืมผมได้แล้วผมได้คลิปผมได้คลิป ผมถ่ายคลิป
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์ใช่ <laughs> ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมกับภารกิจตามล่าปลากระพงไซส์ big big แต่ก็ยังไม่ได้ตัวถึงสิบโลนะเขาบอกในบ่อนี่มีเป็น ยี่สิบสามสิบโลมีแน่นอนแต่ว่า อาศัยฝีมือเราว่าเราจะเอามันขึ้นมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเองยังไงรอบหน้าผมต้องมาพิชิตไอตัวสามสิบโลนี้ให้ได้ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าไอตัวสามสิบโลนี่มันเป็นยังไงนะยี่สิบห้าโลสามสิบโลเนี่ย บอกเลยว่าอยากโดนมากๆอย่างนั้นก็ผมก็ขอจบ อี พี เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาจะไปตกที่ไหนกัน ช่วยติดตามด้วยนะครับผมยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับช่อง ไทยเมกาคิกแบสนะครับผมกับผมนาริไทยเมกาคิกครับสวัสดีครับผม